นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุกิติมาสุภาจาโรสุสีระวาสุปากะโตยัสสะสิมาวะเจทิโรเกสะโรวาอะสัมพิโต ขอเรียกจิตเรียกใจคนรักทั้งหลายที่ทำพิธีอยู่ในเทียนนี้เรียกจิตเรียกใจของคนรักให้กลับมาไม่ว่าจะอยู่ที่ใดแคว้นใดขอให้จิตใจร้อนรนคิดถึงรำพึงคะนึงหาขอให้กลับมาในเร็ววันใน3วัน7วันใครที่ยังรักกันอยู่อยู่ด้วยกันก็ขอให้รักกันดีมากขึ้นมากขึ้นขอให้รักขอให้หลงอย่างหัวปักหัวปำ สวัสดีครับวันนี้วันที่1กรกฎาคม2564นะครับกับพิธีกรรมจุดเทียนเรียกจิตเรียกใจคนรักนะครับ ก็จะเป็นเทียนคู่รักมัดจิตและเทียนเรียกจิตคนรักเสริมดวงนะครับ และด้านหน้านะครับเป็นพิเศษนะครับเป็นเทียนไอ้ไข่ นะครับจุดเรียกทรัพย์ นะครับ จะมีธูปนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่าย ให้เห็นเลขอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาส่งให้ในแชทส่วนตัว นะครับ โอมอิติอิติกุมาระไคเจดีจะมหาเถโรราภะราภาภวันตุเมอิติอิติกุมาระไคเจดีจะมหาเถโรราภะราภาภวันตุเมอิติอิติกุมาระไคเจดีจะมหาเถโรราภะราภาภวันตุเม นะครับเดี๋ยวเลขจะออกในนี้นะครับ สามารถเอาไปลุ้นกันได้ในงวดต่อไปนะครับ ส่วนสำหรับด้านนี้ก็จะเป็นเทียนนะครับที่จะเป็นของคู่รักทั้งหลายนะครับที่เข้ามา ทำพิธีกรรมสั่งทำเทียนนะครับ ภายในก็จะเป็นไส้เทียนของแต่ละคู่นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวจะส่งให้ในแชทอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัว หลังจากจบพิธีกรรมนี้ไปแล้ว ขอให้ทุกท่านนะครับที่ได้เข้าร่วมพิธีกรรมนี้นะครับมีความสุข มีความสมหวังนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังสมปรารถนา ขอให้สมหวังในเรื่องของคนรักนะครับใครที่กำลังทุกข์ใจร้อนใจในเรื่องความรักก็ขอให้คนรักนั้นกลับมา ขอให้กลับมารักกลับมาอยู่ด้วยกันขอให้ครอบครัวมีส่งให้ในแชทนะครับผม บ้านมหานิยมนะครับสวัสดีครับ